พอจะไปวัดมันจะมีเหตุนู่นเหตุนี่ มีเรื่องนั่นเรื่องนี่ มาเกาะกินกายกินใจ บางทีไม่ได้ไป เพราะเหตุเกาะกินหมด บางทีไปวัด เอาก็แยกบุญแยกบาปไม่เป็น แยกทุกข์แยกสุขไม่เป็น เมื่อแยกไม่เป็นปัญญาไม่แก่กล้า เราจะไปเห็นความดีที่วัดได้ง่ายๆเหรอ ถ้าได้เห็นง่ายๆ พระก็ไม่ต้องมาเป็นสมมุติสงฆ์ พอไปไปเจอพระไม่ชอบใจพระองค์นั้นก็ไม่ชอบใจ อะไรล่ะที่จะได้กลับบ้าน ลืมไปว่าต้องแยกบุญแยกกรรม จะต้องพิจารณาทุกอย่าง ต่อให้เราไปเจอพระพุทธเจ้า ถ้าเราแยกบุญแยกกรรมไม่ได้ เราจะเห็นบุญพระพุทธเจ้ายังไงล่ะ พระพุทธเจ้าก็มีกรรมเหมือนกัน โบราณเขาถึงบอกว่า จงเอาแต่สิ่งที่ดีของเขา อย่าเอาสิ่งที่ชั่วของเขา คนเราล้วนแต่เกิดมาเนี่ย ก็กรรมดีกรรมชั่วติดตัวกันมาทั้งนั้น เพื่องต่างวันต่างเวลาต่างบุญต่างวาสนา สูงต่ำดำขาว แตกต่างกันไป ให้พยายามนะ การจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กว่าจะผ่านปัญหาเรื่องราวได้ โอ้ไม่ใช่ของง่ายนะ เอาไปภาคภูมิใจเสียทีนะ เออ ใครด่าก็ภูมิใจ นี่ ภูมิใจยังไง ไม่โกรธเขา ไม่เกลียดเขา ไม่ติฉินเขา ไม่นินทาเขา สัพเพสัตตาอเวลาโหโต โอ้โห นี่ หัวใจของนักบุญ ไม่โกรธไม่เกลียดไม่ว่าเขายังไม่พอ ไม่ติฉินนินทายังไม่พอ ยังแผ่เมตตาอีก โอ้ใจดีอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ นั่น